BEINGISAN แบบรอบบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้องเก็บมาเล่าเอามาฝากประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาท่านผู้ชมไปย้อนรอยความเป็นมาหลังเหตุการณ์เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2519 นำกันครับ เรื่องราวมีความเป็นมาจากไหนนั้นมาครับพี่น้องเฮามาไปแกะห้อยอดีตเกี่ยวกับเรื่องนี้นำกันครับ จากช่วงอดีตที่ผ่านมากลุ่มปัญญาชนก้าวหน้าในสังคมไทยส่วนมาก คือผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากการปฏิวัติการปกครองช่วงปีพ.ศ. 2475 ส่วนมากก็เป็นนักเขียนนักหนังสือพิมพ์นักเสรีนิยมหัวก้าวหน้านักเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็นักการเมืองที่มีแนวคิดทางสังคมนิยม คนกลุ่มนี้บางส่วนได้รับอิทธิพลทางความคิดจากการปฏิวัติในจีนและก็เวียดนามบางส่วนได้มาจากการศึกษาหรือการอ่านหนังสือการเมืองแนวมาร์กซิสจากทางยุโรปและก็ออสเตรเลีย บ่ว่าสิเป็นหม่อมเจ้าสกลวรรณ สุภาสิริมานนท์ กุหลาบสายประดิษฐ์ พวกนี้จึงได้มีบทบาทในการเผยแผ่ความคิดแบบสังคมนิยมค่อนข้างคึกคักนับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกเทื่อที่สองซึ่งได้เข้าร่วมในกระบวนการต่อต้านญี่ปุ่นนำ จนถึงช่วงหลังสงคราม เมื่อบรรยากาศทางการเมืองในประเทศมีเสรีภาพหลายขึ้น และกับบรรยากาศทางการเมืองของโลกก็มีส่วนเปิดกว้าง ต่อแนวคิดแบบรัฐสวัสดิการและก็สังคมนิยม ช่วงที่กลุ่มของนายปรีดีพนมยงค์ยังสามารถรักษาอำนาจทางการเมืองไว้ได้ ปัญญาชนกลุ่มดังกล่าวนี้ก็ยังคงเป็นแนวร่วมทางความคิดและก็การเหตุงานกับกลุ่มนายปรีดีในระดับหนึ่ง แต่หลังจากที่กลุ่มของนายปรีดีได้ถูกโค่นล้มไปแล้ว พวกเขาก็ยังคงพยายามศึกษาและก็เผยแผ่มีการเคลื่อนไหวแนวคิดนโยบายที่มีลักษณะก้าวหน้าเป็นประชาธิปไตยและก็เป็นธรรมอยู่ กระทั่งสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของปัญญาชนกะเหตุใดค่อนข้างจำกัดมักสิถูกเซ็นเซอร์ถูกปราบปรามอยู่เป็นระยะ จังเช่นการจับกลุ่มปัญญาชน ฝ่ายค้านครั้งใหญ่ในเหตุการณ์ขบฏสันติภาพเมื่อปีพ.ศ. 2495 ในเวลาดังกล่าวแนวคิดแบบสังคมนิยมประชาธิปไตย มีโอกาสเกิดและก็เติบโตได้เฉพาะในบางช่วง จังเช่นช่วงหลังสงครามโลกเทื่อที่สองใหม่ๆ และก็ช่วงปลายจอมพลป.พิบูลสงครามปีพ.ศ. 2498 ถึงปีพ.ศ. 2500 ซึ่งเป็นช่วงที่จอมพลป.อำนาจได้ลดลง พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์กับพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์กำลังแย่งชิงอำนาจกัน แต่ฝ่ายซ้ายก็เผยแผ่แนวคิดสังคมนิยมได้เพียงจำกัดในหมู่ปัญญาชนและก็คนงานในเมืองบางส่วน บ่สามารถพัฒนาเป็นแนวคิดที่มีพื้นฐานมั่นคงในหมู่ประชาชนทั่วไปได้ พวกปัญญาชนก้าวหน้าอยู่นอกวงราชการและก็ศูนย์อำนาจทางการเมือง อย่างกุหลาบสายประดิษฐ์และก็สุภาสิริมานนท์ ค่อนข้างมีความคิดแบบเสรีประชาธิปไตยที่ก้าวหน้านับถือประชาชนชั้นล่างบ่ยึดติดอยู่กับความเป็นปัญญาชนชั้นนำหรือระบบข้าราชการมากจักเท่าใด แต่พวกเขากะเผยแผ่แนวความคิดได้จำกัดคือนอกจากสิถูกเซ็นเซอร์จากฝ่ายผู้มีความคิดหัวเก่าๆที่มีอำนาจมีอิทธิพลหลายแล้ว ก็ยังจำกัดในแง่ความเป็นปัญญาชนชั้นกลางที่บ่สามารถสื่อกับคนในวงกว้างได้จักเท่าใด ปัญญาชนเสรีก้าวหน้าและกับปัญญาชนฝ่ายซ้าย ถูกกวาดล้างขนาดใหญ่ หลังจากที่จอมพลสฤษดิ์ได้ทำการรัฐประหารเทื่อที่สองในช่วงปีพ.ศ. 2501 เหตุให้ส่วนใหญ่ของพวกเขาหมดบทบาทลงไป มีส่วนหนึ่งที่เขาไปเหตุงานกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งเมื่อถูกปราบปรามในเมืองกลับไปตั้งตนขยายงานในชนบทอย่างลับๆแต่เว้าโดยทั่วไปแล้วก็อาจสิเอิ้นได้ว่า ปัญญาชนเสรีนิยมก้าวหน้าค่อนข้างไปทางซ้าย ได้หมดบทบาทไปตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. 2501 ถึงปีพ.ศ.
2516 และก็บ่ได้มีอิทธิพลต่อบทบาทและก็ความคิดของปัญญาชนรุ่นทศวรรษที่ 2510 ซึ่งเติบโตมาในสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์และก็จอมพลถนอม ได้ถูกตัดขาดจากผลงานทางปัญญาของปัญญาชนก้าวหน้ารุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองถึงสมัยจอมพลสฤษดิ์ขึ้นมามีอำนาจเกือบสิ้นเชิง จนกระทั่งภายหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาปีพุทธศักราช 2516 ซึ่งเป็นปัญญาชนเสรีนิยมหนุ่มสาวในสมัยนั้นเป็นผู้มีบทบาทในการเรียกร้องประชาธิปไตยแบบรัฐสภา จนเป็นผลให้มีเสรีภาพในการเผยแผ่ความคิดได้อย่างอิสระ ในช่วงปีพุทธศักราช 2516 ถึงปีพ.ศ. 2519 งานเขียนของปัญญาชนเสรีนิยมก้าวหน้าและกับฝ่ายซ้ายรุ่นก่อนจอมพลสฤษดิ์เรืองอำนาจ จึงได้รับการรื้อฟื้นกลับขึ้นมาพิมพ์เผยแผ่ใหม่อีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าในอีกด้านหนึ่ง ฆาตกรรมทางการเมืองได้เริ่มมาตั้งแต่กลางปีพ.ศ. 2517 โดยผู้แทนชาวไร่ชาวนาและกรรมกร ถูกลอบทำลายทีละคนสองคน ต่อมากะถึงนักศึกษาแล้วก็นักการเมือง แต่ว่าแต่ละครั้งตำรวจกะบ่สามารถหาโตคนร้ายได้ หลังจากคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินซึ่งนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ ได้เข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ในช่วงค่ำของมื้อวันที่ 6 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 หลังเหตุการณ์ฆ่าหมู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะปฏิรูปได้มีคำสั่งยุบสภา ยกเลิกพรรคการเมืองยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2517 ห้ามประชาชนออกจากบ้านระหว่างเวลา 6 ทุ่มถึงตี 5และก็สั่งปิดหนังสือพิมพ์รายมื้อทุกฉบับ สองมื้อต่อมาในช่วงวันที่ 9 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรซึ่งมีสายสัมพันธ์กับกลุ่มนวพลเข้าเฝ้า เพื่อประกาศแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี สภาวะการทางการเมืองโดยรวมนั้นหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาเจ้าหน้าที่ตำรวจจับนักศึกษาประชาชนจำนวน 3,094 คนไปฝากขังไว้ที่โรงเรียนตำรวจนครบาลบางเขน มีรายงานของการตรวจค้นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่อ้างว่าตรวจค้นอย่างละเอียด โดยคืนมื้อวันที่ 7 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 พลตำรวจโทชุมพลโลหะชาละ รองอธิบดีกรมตำรวจ ได้แถลงผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 5 การเข้าตรวจค้นธรรมศาสตร์ได้ค้นพบค้นพ้ออุโมงค์ลับ2แห่ง2หม่อง คืออุโมงค์ใต้ดินที่คณะบัญชี ซึ่งมีทางออกได้3ทาง คือไปออกที่บริเวณท่าพระจันทร์ ไปออกบริเวณท่าน้ำหลังมหาวิทยาลัยนอกจากนี้ที่ตึกคณะบัญชียังพบพ้อห้องปรับอากาศมีห้องน้ำในโตอยู่เทิงเพดาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า คือสิเป็นห้องประชุมของแกนนำนักศึกษาที่ได้ก่อความวุ่นวายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบพ้ออาวุธสงครามร้ายแรงจำนวนมากจังเช่นกระสุนปืน M79 จำนวน1นัด ระเบิด MK2 จำนวน2ลูก M26 จำนวน2ลูก ผู้ยิงสัญญาณ3ชุด พลุสะดุด1ชุด เครื่องจุดระเบิดแมกนีโต1ชุด อาวุธพกรีวอลเวอร์2กระบอกปืนลูกซอง1กระบอก ซึ่งไปในทางเดียวกันกับคำแถลงการของพลตรีเสน่ห์สิทธิพันธ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ได้ยืนยันการพบพ้ออุโมงค์ในธรรมศาสตร์ แต่พลตำรวจตรีเสน่ห์ได้กล่าวว่ายังบ่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ว่าอุโมงค์นั้นอยู่หม่องใดจุดใดของธรรมศาสตร์ ในช่วงมื้อวันที่9ตุลาคมพลตำรวจโทชุ่มได้แถลงผลการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดแล้ว ทางตำรวจยืนยันในเวลาต่อมาว่า มีชาวย้วนแปลกปลอมอยู่8คน เป็นชาย5คน เป็นผู้หญิง3คน แม้จำนวนผู้ถูกจับกุมสิมากถึง 3,094 คน แต่กะได้รับการปล่อยโตเหลือผู้ต้องหาเพียง18คนเท่านั้นที่ถูกส่งฟ้องศาลทหาร เนื่องจากถูกแจ้งข้อหาฉกรรจ์เพิ่มว่ามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ในเวลาต่อมานายบุญชาติเสถียรธรรมนีกะตกเป็นผู้ต้องหาคนที่19และเป็นคนเดียวที่บ่ถูกแจ้งข้อหาการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ เหตุให้นายบุญชาติได้ขึ้นศาลพลเรือน คดีดังกล่าวหูจักกันในสื่อคดี6ตุลา ได้เริ่มต้นพิจารณาคดีเป็นเทื่อแรกเมื่อวันที่5กันยายน ปีพุทธศักราช2520และก็ได้สิ้นสุดคดีลงเมื่อวันที่16กันยายนปีพุทธศักราช 2521 การกวาดล้างครั้งใหญ่บ่เพียงแต่เกิดขึ้นใน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เท่านั้น แต่ว่าได้ลุกลามขยายโตออกไปทั่วประเทศ หนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับลัทธิสังคมนิยม ได้ถูกเก็บลงจากแผง ผู้ที่มีความคิดขัดแย้งกับรัฐบาล ถูกข้อหาเป็นภัยสังคม สภาพสังคมในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ได้ผลักดันให้นักศึกษาปัญญาชนจำนวนมากที่มีแนวคิดความคิด ขัดแย้งกับรัฐบาล ต้องหนีกระเจิดกระเจิงกันเข้าป่าเป็นแนวร่วมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เหตุการณ์เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 เหตุให้นักศึกษาปัญญาชนที่แค้นเคือง และก็มองบ่เห็นหนทางต่อสู้ด้วยวิธีอื่น ได้พากันเข้าป่าไปร่วมไม้ร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ประกาศต่อสู้กับรัฐบาลด้วยอาวุธเป็นจำนวนหลายพันคนทั้งที่ก่อนหน้านั้นทุกคนก็ยังบ่ฮู้จักและก็บ่ได้ศรัทธาพรรคคอมมิวนิสต์แต่อย่างใด แต่ด้วยข้อจำกัดของประวัติศาสตร์ของทางการที่พรรคคอมมิวนิสต์ไทยเติบโตผูกพันและก็ต้องพึ่งพาพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาตลอด เหตุให้คนระดับผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ไทยซึ่งเป็นปัญญาชนรุ่นเก่า มีลักษณะยึดติดกับความเป็นปัญญาชนชั้นสูงในระบบข้าราชการอีกแบบหนึ่ง ทั้งยังมีลักษณะติดลัทธิคัมภีร์ตายโตบ่ยืดหยุ่นเหตุให้เกิดความขัดแย้งกับนักศึกษาปัญญาชนซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ความรับรู้แตกต่างจากปัญญาชนรุ่นเก่าที่เป็นผู้นำอย่างรุนแรงพ.ศ. 2517 ถึงปีพ.ศ. 2523 เป็นห้วงเวลาที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ในแถบอินโดจีนประสบผลสำเร็จในการปฏิวัติยึดอำนาจในประเทศต่างๆได้ จากสถานการณ์ในขณะนั้นฝ่ายเจ้าหน้าที่ซึ่งมีพลเรือนตำรวจทหาร และประชาชนอาสาสมัครตลอดจนมวลชนจัดตั้งทุกรูปแบบของรัฐไทยได้ร่วมโตกันต่อสู้กับพกท.ซึ่งก่อให้เกิดสงครามที่รุนแรงและก็มีผู้เสียชีวิตของทั้งสองกลุ่มสองฝ่ายเป็นจำนวนมาก แต่ว่าเมื่อสถานการณ์ระหว่างประเทศเปลี่ยนก็เกิดความขัดแย้งขั้นแตกหักระหว่างจีนเวียดนามกัมพูชาซึ่งเคยร่วมไม้ร่วมมือกันสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ไทย ความล้มเหลวในการแก้ปัญหาของประเทศคอมมิวนิสต์เพื่อนบ้านและกะจีนได้เปลี่ยนท่าทีอยากคบกับรัฐบาลประเทศทุนนิยมรวมทั้งรัฐบาลไทย และรัฐบาลไทยตั้งแต่สมัยนายกเกียงศักดิ์ชมนันท์กะเปลี่ยนท่าทีใส่นโยบายยืดหยุ่นชักชวนนักศึกษาปัญญาชนออกจากป่าในเขตของคอมมิวนิสต์ โดยบ่ถือเป็นความผิด เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ในที่สุดก็นำไปสู่ความแตกแยก การกลับออกจากป่าหรือว่าป่าแตกผ่านการประกาศคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 ที่ประกาศใช้เมื่อเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2523 เพื่อเป็นแนวทางในการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ สาระสำคัญของคำสั่งนี้คือการใส่หลักการเมืองนำการทหารในการต่อสู้กับกระบวนการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ คำสั่งที่ 66/2523 ได้ระบุถึงสาเหตุของการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ว่า เป็นเรื่องของความบ่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจการเมืองและก็สังคม ความบ่เท่าเทียมทางการเมืองคือสภาพการเมืองที่บ่เป็นประชาธิปไตยและกะประชาชนบ่ได้ใช้อำนาจอธิปไตยแต่อำนาจนี้อยู่ในมือของคนกลุ่มน้อยที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจและกะสนใจแต่ประโยชน์ส่วนตัว รวมทั้งข้าราชการซึ่งใช้อำนาจหน้าที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนที่บ่มีทางต่อสู้ ส่วนความบ่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจนั้นเกี่ยวข้องกับการผูกขาดทางเศรษฐกิจโดยคนจำนวนน้อย การขูดรีดเอารัดเอาเปรียบคนจนโดยคนที่ร่ำรวย ความบ่เท่าเทียมกันในรายได้ การมีโอกาสที่บ่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจอันส่งผลให้ช่องว่างระหว่างชนชั้นและระหว่างเมืองกับชนบทกว้างหลายขึ้นทุกขณะ จุดเริ่มต้นของแนวคิดคำสั่ง 66/23 มีที่มาจากแนวคิดของพลตรีเปรม ติณสูลานนท์ซึ่งเป็นยศของเพิ่นในยุคนั้นสมัยนั้น เมื่อได้รับตำแหน่งแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นรองแม่ทัพภาคที่2เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2517 ที่พบพ้อว่าชาวบ้านบ่ไว้ใจตำรวจชาวบ้านบ่ไว้ใจทหาร และกะให้ความไว้วางใจพวกคอมมิวนิสต์ในป่ามากกว่า พลตรีเปรมจังได้ร่วมมือกับพลตรีปฐมเสริมศิลป์ พันเอกหานลีลานนท์พันเอกเลิศกนิษฐนาคะ เริ่มตระหนักว่าวิธีการปราบปรามอย่างเดียวบ่สามารถสิให้ผลได้ จำเป็นต้องใช้วิธีการดึงเอาประชาชนมาเป็นฝ่ายเดียวกับทางราชการ นอกจากนี้พลโทสันจิตปฏิมาแม่ทัพภาคที่4เริ่มจัดตั้งชาวบ้านขึ้นเป็นอาสาสมัครป้องกันตนเองโดยในขั้นแรกเอาชาวบ้านที่บ่เห็นดีนำกับพวกคอมมิวนิสต์มาเป็นพวก และก็ได้จัดตั้งอาสาสมัครชาวบ้านในรูปแบบต่างๆเพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ จังเช่น พันเอกชวลิตยงใจยุทธได้เสนอรูปแบบของทหารพราน ซึ่งเป็นพัฒนาการอีกสั้นหนึ่งจากการจัดตั้งอาสาสมัครอันเป็นรูปจัดตั้งของกระทรวงมหาดไทย เป้าหมายอย่างแท้จริงของทหารพรานคือการย้อนรอยคอมมิวนิสต์ คือเมื่อคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมีกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นทหารที่ระดมมาจากชาวไร่ชาวนาในชนบท รัฐบาลก็จัดตั้งทหารพรานขึ้นมา จากชาวไร่ชาวนาในชนบทคือกัน ทั้งนี้พลเอกชวลิตได้เว้าได้กล่าวว่าตอนนี้เองที่กองทัพเริ่มศึกษาพิจารณากันอย่างหนักถึงเหตุผลพยายามแสวงหาหนทางที่สิกลับมาเป็นไฟ ที่เห็นชัยชนะได้แน่ ลูกหลานจบการศึกษาจากโรงเรียนทหารตำรวจใส่เวลาเรียน 5-6 ปีออกมารับราชการลงพื้นที่ปฏิบัติการในสนามเพียง6 เดือนก็ต้องสูญเสียแขนขาอวัยวะและแม้ชีวิต สภาพขณะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดบ่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้ชิดดังกล่าวสิบ่มีมือได้ฮู้ได้ทราบความเจ็บปวดในหัวใจที่เกิดขึ้นตลอดทั้งมื้อทั้งคืนของเหล่าทหารหาญและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ผมเริ่มได้คิดว่าด้วยความถือโตว่าเป็นผู้รู้และชำนาญการในกระบวนการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นความคิดและหลักการที่ผิดเพราะได้รับมาจากการปฏิบัติการกับกองทัพสหรัฐในต่างแดนผมเกือบนำกองทัพและกับประเทศไปสู่ความหายนะ จึงได้เริ่มกลับมาพิจารณาหลักการพื้นฐานในการต่อสู้หรือการทำการรบซึ่งสิต้องเริ่มโดยการพิจารณาเพื่อให้เข้าใจฝ่ายตรงกันข้ามให้ท่องแท้เป็นขั้นตอนแรก และก็สิต้องศึกษาพิจารณาโดยตรง จากบุคคลหลักฐานเอกสารของฝ่ายคอมมิวนิสต์บ่แม่นศึกษาจากฝ่ายเฮาหรือฝ่ายสหรัฐซึ่งเฮายึดถือมาตลอด ทหารพันที่พันเอกชวลิตเป็นผู้ริเริ่มเมื่อประสานกับพลเรือนตำรวจทหารของพลเอกสายยุทธเกิดผล และก็ประสานกับอาสาป้องกันตนเองอาสาป้องกันหมู่บ้านที่ริเริ่มโดย พลโทเปรม ติณสูลานนท์และก็พลโทสันจิตปฏิมากะค่อยๆก่อรูปแนวคิดบนพื้นฐานแห่งหลักการการเมืองนำการทหารขึ้นมา เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2519 พลโทเปรม ติณสูลานนท์ เลื่อนยศจากพลโทขึ้นมาเป็นพลเอกในตำแหน่งผู้ซอยผู้บัญชาการทหารบกและภายหลังรัฐประหารเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2520 กะได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์และพลเอกเปรมกะเข้ามามีบทบาทในการบริหารประเทศ กระทั่งเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2523 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปีพุทธศักราช 2523 คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 จึงได้มีประกาศออกมาและปัญญาชนจำนวนมากได้พากันทยอยออกจากป่า ในปีพ.ศ. 2524 เกิดวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ผู้ปฏิบัติงานพกท.ทยอยออกจากป่า ภายหลังได้มีคำสั่ง 65/2525 เรื่องแผนรุกทางการเมืองซ้ำอีกเทื่อหนึ่งปฏิบัติการของพกท.ได้อ่อนกำลังลงทุกขณะ กระทั่งปีพ.ศ. 2534 ผู้ปฏิบัติงานชุดสุดท้ายของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในเขตงานทางภาคใต้ก็ออกจากป่าเพื่อเข้ามอบโตและก็ได้ยุติบทบาทลงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาในช่วงเหตุการณ์วิกฤตที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นระหว่างเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ระหว่าง การปราบปรามนักศึกษาของรัฐบาลจนกระทั่งเหตุให้กลุ่มนักศึกษาได้เข้าป่าไปร่วมกับขบวนการคอมมิวนิสต์หรือว่าพกท.ในยุคอดีตที่ผ่านมา ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะ สิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกประวัติบาทตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ